สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 12 กันยายน 2024 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงาน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียว่า เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ โรงงานผลิตอาวุธในเมืองออมสก์ประเทศรัสเซีย แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้เปิดเผยคลิปภาพที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ มีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นมาภายในบริเวณโรงงานผลิตอาวุธดังกล่าว ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่าโรงงานแห่งนี้ได้มีการผลิตรถถังและเครื่องยิงอาวุธหนักซอนเซปปอก แหล่งข่าวในท้องถิ่นไม่ได้รายงานว่าเป็นรถถังรุ่นไหนแต่ว่าเป็นโรงงานผลิตรถถังและเครื่องยิงขีปนาวุธ โรงงานแห่งนี้มีชื่อว่า ออมสทรานสแมช จุดที่ตั้งโรงงานแห่งนี้อยู่ห่างจากชายแดนยูเครนรัสเซียประมาณ 2,500 กิโลเมตรครับ ตรงนี้เองก็คิดว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้และมีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา ภายในบริเวณโรงงานดังกล่าวนั้นเกิดจาก การที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีหรือไม่ เพราะว่าระยะทางมันก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลกันมากครับ ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ายูเครนได้ผลิตโดรนที่มีชื่อว่าปาริยานิเซีย หรืออาจจะออกเสียงว่าปาริยานิเซีย ซึ่งโดรนปาริยานิเซียนี่มันก็สามารถบินไปได้ไกลประมาณ 1,500 กิโลเมตรเท่านั้นครับแต่ว่า โรงงานผลิตรถถังและผลิตเครื่องยิงขีปนาวุธอานุภาพสูงของรัสเซียที่ตั้งอยู่ในออมสนั้นมันอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนรัสเซียถึง 2,500 กิโลเมตร แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็ได้รายงานว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของปาริยานิเซีย โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนซึ่งเป็นโดรนเครื่องเจ็ตครับ เป็นโดรนจรวด แต่ยังไม่มีการรายงานยืนยันแน่ชัดจากฝั่งรัสเซียว่าอะไรที่ทำให้โรงงานดังกล่าว เกิดไฟลุกไหม้ภายในบริเวณโรงงาน ชาวบ้านที่ยืนอยู่ห่างจากโรงงานก็สามารถมองเห็นกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาได้อย่างชัดเจนครับ เป็นไปได้หรือไม่ที่ปาริยานิเซียของยูเครนจะพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โรงงานดังกล่าวจนเป็นเหตุให้เกิดการระเบิดและมีไฟลุกไหม้ภายในโรงงาน หรือว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในโรงงานเองเช่นเกิดความร้อน หรือไม่มีการทำให้เกิดประกายไฟ หรือไฟฟ้าลัดวงจรหรืออุบัติเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นภายในโรงงานอันนี้ก็ไม่มีการรายงานอย่างแน่ชัดครับ ยังไม่มีการรายงานอย่างแน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ว่าแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนนั้นรายงานว่า ผลงานที่ดีของโดรนยูเครน ปาลิยานิเซีย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเลยกรุงมอสโกขึ้นไปทางตอนเหนือของกรุงมอสโกครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นปาลิยานิเซียของยูเครนก็พุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานผลิตแก๊สของรัสเซียในทางตอนเหนือของกรุงมอสโก และในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่สนามบินของรัสเซีย สนามบินเชคอฟกาที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคมอสโก ซึ่งสนามบินแห่งนี้เองครับก็มีรายงานว่าที่นี่กองทัพรัสเซีย ได้มีการเก็บ มิสไซล์จากอิหร่าน รุ่นที่มีชื่อว่าฟาต้า360และโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน2ลำก็สามารถพุ่งทะยานโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ซึ่งหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย สามารถสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนไว้ได้144 ลำว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามี2ลำที่มีรายงานว่าพุ่งทะยานเข้าใส่เป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะสกัดได้หรือไม่ได้แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือมีโดรน2ลำสามารถพุ่งเข้าไปโจมตีพื้นที่ภายในสนามบินเชคอฟกา ในภูมิภาคมอสโกได้ สิ่งนี้สะท้อนเห็นว่า หน่วยข่าวกรองของยูเครนและผู้ร่วมงานคงจะมีการประสานงานกันเป็นอย่างดีเพื่อที่จะ ระบุพิกัดเป้าหมายพื้นที่ตั้งที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซีย และพื้นที่ที่มีการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารโรงงานทางด้านการป้องกันประเทศรัสเซียนั่นก็เป็นเป้าหมายของยูเครนด้วยครับ คงจะมีการระบุพิกัดจากนั้นเมื่อแน่ใจแล้วว่าที่ตรงนั้นคืออะไรจึงได้วางแผนเข้าทำการโจมตี โดยการใช้โดรนคามิกาเซ่ โดรนคามิกาเซ่นี่ก็มีผลอย่างมากครับในช่วงที่ผ่านมานั้นจะสังเกตเห็นว่ายูเครนได้เริ่มมีการผลิตโดรนคามิกาเซ่หรือที่เรียกกันว่าโดรนพิฆาตเข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในดินแดนของรัสเซียเป็นระยะระยะ แต่ว่าหลังๆมานี่หลังจากที่มีรายงานว่ายูเครนสามารถผลิตโดรนพิสัยไกลอาจจะเรียกว่าพิสัยไกลครับสามารถไปโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้ ก็มีข่าวออกมาว่าพื้นที่สำคัญทางทหารรวมทั้งสนามบินที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซีย ก็จะถูกโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปดังนั้น แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียจึงได้มีการออกมารายงานเป็นระยะระยะว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียได้ทำการสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับบริเวณใกล้ๆสนามบิน และในเช้าวันนี้ครับ 12 กันยายน 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าสื่อในท้องถิ่นของรัสเซียในเมอร์มันสค์ ได้รายงานว่าในเช้าวันนี้สนามบินในเมอร์มันสค์ สนามบินโอเลนสกี้ในเมอร์มันสค์ ได้มีการระงับการบินเป็นการชั่วคราว นับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของเช้าวันนี้ครับตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเมื่อวานนี้ หน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียในเมืองมันส์ก็ได้ทำการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับ2ลำตามการรายงานก็ได้ระบุว่าเป็นจิ้งจอกบิน ซึ่งแหล่งข่าวแมสของรัสเซียนั้นก็ได้รายงานว่า ยูเครนได้รับความร่วมมือจากประเทศพันธมิตรประเทศสมาชิกเนโตในการใช้เครื่องบินบินสำรวจสอดแนมตั้งแต่ปี 2023 เดือนสิงหาคม และในเมื่อวานนี้ 11 กันยายน 2024 ก็มีรายงานว่าโดรนของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปภายในบริเวณเมืองเมอร์มันสค์บริเวณสนามบิน จึงเป็นเหตุให้เมื่อวานนี้รัสเซียได้มีการระงับการบินทั้งด้านพลเรือนและการบินอื่นๆก็ไม่ให้มีการบินขึ้นบินลงครับ เมื่อวานนี้ได้มีการระงับเที่ยวบินแต่ว่าวันนี้ก็มีการประกาศระงับเที่ยวบินอีก ก็ไม่แน่ใจว่าการที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเมอร์มันสค์ได้มีการประกาศให้ระงับเที่ยวบิน ในสนามบินเมอร์มันสค์อีกครั้งหนึ่งนั้น มันมีสาเหตุอื่นๆที่ทำให้ต้องระงับเที่ยวบินหรือไม่ จะมีโดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปในพื้นที่เมอร์มันสค์อีกหรือไม่ก็ยังไม่มีการรายงานครับมีรายงานเพียงแต่ว่า มีการสั่งระงับเที่ยวบินภายในสนามบินเมอร์มันสค์2สนามบินในเมอร์มันสค์ถูกระงับเที่ยวบินครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 11 และ 12 กันยายน 2024 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ซาเฮด131ซาเฮด136เข้าทำการโจมตียูเครนในหลายพื้นที่ ในพื้นที่เมืองซูมี่นั้นกองทัพรัสเซียได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและอาคารที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในซูมี่ บริเวณเมืองโคโนทอฟ ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ 13 ราย ในบรรดาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นมีรายงานว่ามีเด็กด้วยครับ มีคนที่ต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาล 2 รายและมีอาการสาหัสอีก 1 รายอาคารที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายหลายหลัง หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ซาเฮด131ซาเฮด136ของอิหร่านที่ส่งไปรัสเซียโจมตียูเครนได้ จำนวน 44 ลำ มีรายงานว่า 3 ลำนั้นบินกลับเข้าไปยังฝั่งประเทศรัสเซีย เวลานี้กองทัพรัสเซียยังคงมีขีดความสามารถในการใช้โดรนจากอิหร่านเข้าทำการโจมตียูเครนครับ โดรนซาเฮด131ซาเฮด136 โดรนชนิดนี้ยังคงสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนอย่างต่อเนื่องในยูเครน สิ่งต้องการที่จำเป็นของยูเครนในเวลานี้ นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศครับ คิดว่ายังคงไม่เพียงพอในการรับมือการโจมตีจากรัสเซีย จะสังเกตเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์สลับกับการใช้โดรนคามิกาเซ่ในการโจมตียูเครน ดังนั้นก็มีโดรนลำที่สามารถหลุดรอดระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้มิสไซล์ที่มีประสิทธิภาพสูงของรัสเซียเข้าทำการโจมตียูเครน ก็ได้สร้างความเสียหายกับยูเครนอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่ยูเครนกำลังต้องการนั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศครับ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินประชาชนชาวยูเครน และยูเครนยังคงต้องการที่จะเข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซีย ดังนั้นในเวลานี้ยูเครนกำลังรอคอยการอนุมัติจากประเทศพันธมิตร ในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในดินแดนรัสเซีย ซึ่งในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ในวันพรุ่งนี้ครับ จะมีการประชุมและตัดสินใจระหว่างอเมริกาและอังกฤษในวอชิงตัน สวัสดีครับ